เนี่ยโบผมซื้อไบเลตมาลองสกอตแลงแล้วก็ทิวมันอเมริกาแพชชั่นนะแล้วก็วิตินยาผมเปิดได้นะโบ แฮงโก้มาควินยอสเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงมั่งไมจี 4-2-2 4-2-2 เหมือนเดิมทุกคน ผมยังจำ playstyle นักเตะที่ผมมีไม่ได้ด้วยซ้ำไมจี ยังจำ playstyle ไม่ได้ซ้ำอ่ะ ว่ามันมี playstyle อะไรบ้าง ฝนตกอุตส่าห์หลังรถมาเหรอตอนนี้ฝนตกเหรอผมไม่เห็นตกเลยวะสวัสดีครับโบโห 4213 ไมจีเข้ากุลิตมาขู่ผมเลยวะ ไอเฮงโก้อะ AID ไว้ผมจำได้ผมเคยเล่นตัว Team of Season มันอยู่ปีที่แล้วอะ เท่าที่ผมจำได้นะ แรง Here we go สกอตแลงไม่ใช่สิมิก้าไบเลตไมจีคนละคน สกอตแลงมันยืน CAM นี่หว่า โก เทลลี่ ไบเลต วู้ฮู้ โอ้ my god ไบเลตแฮตทริกไมจีว้าว บิเฟกเหรอน่าเป็นตำนานภาค24ภาคนี้อาจจะไม่มีบทอะไร ไบเลต ขยับโกแล้วอ่ะไอ้เชี่ยเอ้ย ล้ำไปแล้วว่ะ ไม่ทัน ทิวมันได้ปะอองลี วู้ฮู้ here we go ตีตี้
รู้หรือไม่ 30% ของผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่ไม่ได้กด Subscribe เพราะฉะนั้นแล้วฝากกดไลค์กด sub ให้ผมหน่อยนะครับ Thank you.
อ่ะโบยเรามาต่อกันทำภารกิจให้ครบแล้วเดี๋ยวเราค่อยมากลับมาหน้าเมนูมาทีมที่2ไมจี ทีมที่2โบมาเจอกับวัยรุ่นเมกาคนนอนดึก อู้เขาได้มาควินย้อเหมือนกันโบ 442 ดร็อกบาร์ว่ะ ไม่ได้ว่ะผมกดเบาไปเลยวะ Let's go ไบเรต here we go โบ ไบเลต ไบเลต สกอตแลง Let's go ทีมัน here we go บอ ไบเลตโอ้โหเชี่ยคมสัสๆโบยมิก้าเนี่ย เกมรับผมรั่วจัดไมจี ไบเลต ไบเลต Here we go ไบเลต เฮียไบเลตแบกจัดไหมจี เฮียเหลือเชื่อด็อกบาร์แม่งยิงเข้ากว่าทุกลูกเลยโบด็อกบาร์แม่งโคตรเก่งเลยเฮียการลูสเกตอะ คนนี้เขายิงคมจริงไหมผมมายิงไม่คม เฮ้ย เออ ทิวมันได้ยิงว่ะ ทิวมัน โอ้ let's go อองลีนำแล้วว่ะ โอ้ เอ้ย สุดยอดแฮงโก้ ไปเลตอองลี let's go อองลี here we go บอ ไปเลต Let's go เทลลี่อองลี here เมจี let's go บอ let's go เทลลี่อองลีทำไมมันโหดจังวะ อ๋อ มัน pace อ๋อ มัน pace 99เชี่ย มัน pace 99เมจีเชี่ยแม่งเดือดเกิน อ๋อ ไอแฮงโก้มันดู กวกเพราะว่ามัน ไม่มีเซนเตอร์แบ็ก ทัดไว้ พิตินยาก็โอเคอยู่เนี่ย ได้อยู่ Let's go lock in เมจี11 win reward รอเราอยู่ <laughs> ทีแรกจาก 15-0 ไอ้โบวิตินยาเหมือนกันว่ะ 4213 passion ทิวมันโฮทิวมัน ดับเบิลยูเลซันโด หลุดปะอองลี Here we go เทลลี่ โอ้ โอ้โห let's go บอ ว้าว ขอหายใจหน่อย ได้ปะไม่ได้ว่ะ อองลีไม่ได้วิ่ง ไปเลต เทลลี่อองลีโคเทลลี่อองลี โคอองลี ทิวมัน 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 ไปเลดปุ้ม let's go ผมมาสนุกกับเกมนี้เพราะ community นะไหมส่วนหนึ่งแล้วก็เมนู เปิดการ์ดอ่ะโอ้ยโบอีกแป๊บนึงมันก็ ไม่มีอะไรแล้วเมจีเชื่อผมอะ แป๊บนึงมันก็ชิลแล้วโบ let's go แรง ฉันแบบว่ามาช้าฉันก็เลยแบบว่าอยู่นานอะ Oh my god bro this guy so Woo let's go ถึงปะ ไบเลตปุ้มโอ้โหเฮียลูกนี้โคตรสวยเมจี Let's go ไบเลต Here we go โบ ที่แบบดูโอเคอะ ผมว่าไอทิวแมนก็เก่งกว่าโคพาเมอร์อีโวผมแล้วมั้ง จริงๆอะ Let's go ทิวมัน โคทิวมันโค จริง <coughs> ผมยิงเขา12ลูกเลยอ่ะ โอ้ timing ชัดๆ <laughs> โอ้ไม่โบหลับตา โบหลับตาไปนะไม่จี <laughs> นี่ถ้าเกิดรูปเมื่อกี้คือตัดสินวิน futchamp นี่ร้อนไตห่าเงี้ยโทษตัวเองนะว่าขี้โง่ขนาดนั้นจริงเรียกก็เข้าแล้วไอ้เหี้ย ไปเลย let's go เฮ้ย this guy โคตรโหด ดูเอาบันเทิงบ่จะไปอะไรมากดูผมอะ นี่คือเป้าหมายผมไหมจี ผมไม่ค่อยได้คาดหวังให้โบได้รู้แบบเทคนิคการเล่นเก่งๆอะไรเงี้ยหรอกโบผมเน้นขายความบันเทิงมั้ง มากกว่า แต่ผมแบบรู้ผมรู้ตัวเองว่าตัวเองอยู่จุดไหนของ ความเป็น ของความเก่งใน gameplay อะผมต้องขายขำว่ะโบขายฝีมือไม่รอดไปจี ต้องขายห้างเดียว บายเลย let's go ไอเนี่ยแบบผมให้เท่าด็อกบาร์ได้เลยหรือถ้าใครชอบแบบผมว่าเผลอๆแม่งแบบ ยูเซวัดกับมันได้อยู่อะเอาจริงๆปะไอ้99 pace ตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย ผมให้ตัวเนี้ยไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยสู้ SBC UC ได้เลยนะเว้ยอันนี้ผมพูดจริงๆนะ ผมพูดจริงๆเลยนะโบ ไอเนี้ยตึง ไอเนี้ยเก่ง วิตินยาโอ้ lovely โอ้โหอองลี what the fuck ทิวมาโอ้โหชี้อเมริกา passion ทิวมันอองลีโพติตี้ วิทยามันถูกพอ immortal เลยโบโอ้ยผมว่าตัวนี้โหดแล้วเอาจริงเล่นได้แล้วเนี่ย ที่แรกผมนึกว่าจะไม่เข้ามือผมแล้ววิตินยา ไบเลตโอ้โหเชี่ย ของจริงแม่งคมจริงด้วยโบมันไม่ได้คมแบบแกล้งนะมันคมจริงนะเนี่ย เฮ้ยแชท ผมรู้สึกว่าไบเลตมันเก่งมากนะ ผมรู้สึกว่าไบเลตเก่งมาก เซอร์ไพรส์ผมมากวิตินยา so good มาควินยอสพอก้อมแก้มได้อยู่เมจี ได้อยู่โบแต่ผมประทับใจไบเลตสุดละ MVP MVP โบโบ
Polathekids, he's the one we trust. Chelsea's the squad, in Pola we must. He builds his team, no meta, just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.